On Bubble Watch เฝ้าระวังฟองสบู่ โดย ฮาวเวิร์ด มาร์กวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า แปล และเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน ครบ ยี่สิบห้า ปีพอดีในวันนี้ หลังจากที่ผมได้เขียนบันทึกฉบับแรก ซึ่งสร้างปฏิกิริยาจากผู้อ่าน ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเขียนมานานเกือบ สิบ ปี โดยไม่มีใครตอบกลับเลย บันทึกฉบับนั้นมีชื่อว่า bubble dot com เนื้อหากล่าวถึงพฤติกรรมสุดโต่งที่ผมคิดว่ากำลังเกิดขึ้นกับหุ้นเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตและอีคอมเมิร์ซ บันทึกฉบับนั้นมีสองข้อดี ข้อแรกคือมันถูกต้อง และข้อ สอง คือมันถูกต้องอย่างรวดเร็ว หนึ่งในสุภาษิตการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งผมได้เรียนรู้ตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คือ หากคุณนำหน้าคนอื่นไกลเกินไปก็ไม่ต่างจากคุณคิดผิด แต่ครั้งนั้นผมไม่ได้มาก่อนเวลามากเกินไป ครบรอบเหตุการณ์ครั้งสำคัญนี้จึงเป็นโอกาสให้ผมเขียนถึงประเด็นเรื่องบับเบิล ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจมากในทุกวันนี้ส่วนหนึ่งของสิ่งที่ผมจะเขียนอาจจะคุ้นตาสำหรับคนที่ได้อ่านบันทึกฉบับธันวาคมของผมว่าด้วยภาพรวมมหภาค แต่บันทึกฉบับนั้นส่งให้เฉพาะลูกค้าของโอกซีเท่านั้น ผมจึงจะหยิบบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อบับเบิลมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้ง เนื่องจากผมเป็นนักลงทุนด้านเครดิตหยุดวิเคราะห์หุ้นมาตั้งแต่เกือบห้าทศวรรษก่อน และไม่เคยก้าวลึกไปในโลกเทคโนโลยีมากนัก ผมจึงไม่อาจพูดอะไรได้มากเกี่ยวกับบริษัทหรือหุ้นยอดนิยมในวันนี้ สิ่งที่ผมเขียนจะเป็นเพียง หลักทั่วๆไป แต่ผมหวังว่ามันจะยังเป็นประโยชน์ ในทศวรรษแรกของศตวรรษนี้ นักลงทุนเคยมีโอกาสที่จะเข้าไปมีส่วนร่วม และสูญเงินไปกับบับเบิลที่ยิ่งใหญ่ถึงสองครั้ง ครั้งแรกคือบับเบิล ที เอ็ม ที ช่วงปลายยุค เก้าสิบ ซึ่งเริ่มแตกช่วงกลางปีคศ สองพัน ส่วนครั้งที่สองคือบับเบิลที่อยู่อาศัยช่วงกลางทศวรรษ สองพัน ที่ทำให้เกิด หนึ่ง การปล่อยสินเชื่อที่อยู่อาศัยให้ผู้กู้แบบซับไพรม์ที่ไม่สามารถหรือไม่ยอมพิสูจน์รายได้หรือทรัพย์สิน สอง การจัดโครงสร้างสินเชื่อเหล่านั้นให้กลายเป็นหลักทรัพย์จดจำนองที่มีการก่อหนี้ซ้อนกันและแบ่งชั้นความเสี่ยงและ สาม ขาดทุนมหาศาลสำหรับนักลงทุนที่ถือหลักทรัพย์ดังกล่าว โดยเฉพาะสถาบันการเงินที่เป็นคนสร้างหรือคงถือไว้ในพอร์ต จากบทเรียนเหล่านั้นทุกวันนี้หลายคนจึงเฝ้าระวังบับเบิลมากขึ้น และผมเองก็มักถูกถามว่าตอนนี้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และบรรดาหุ้นที่นำตลาดอยู่กำลังอยู่ในบับเบิลหรือไม่ หุ้น เจ็ด ตัวหลักของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ซึ่งถูกเรียกว่า Magnificent Seven ได้แก่ Apple Microsoft Alphabet บริษัทแม่ของ Google Amazon dot com Nvidia Meta เจ้าของ Facebook WhatsApp และ Instagram และ Tesla แน่นอนว่าผมไม่จำเป็นต้องแจกแจงรายละเอียดว่าหุ้นเหล่านี้มีผลการดำเนินงานอย่างไร เพราะทุกคนคงทราบดีเอาเป็นว่ามีหุ้นจำนวนไม่มากนักที่ครองสัดส่วนขนาดใหญ่ ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ช่วงหลายปีหลัง และสร้างผลตอบแทนให้ดัชนีเกินกว่าปกติอย่างมากกราฟจากไมเคิลเซมบาเลส หัวหน้านักวางกลยุทธ์ของ เจ พี Morgan Asset Management แสดงให้เห็นว่า มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของหุ้น เจ็ด ตัวที่ใหญ่ที่สุดใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย คิดเป็น สามสิบสองถึ ถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ของมูลค่ารวมของดัชนีณสิ้นเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ สัดส่วนนี้มากเป็นสองเท่าของสัดส่วนผู้นำตลาดเมื่อ ห้า ปีก่อน ก่อนเกิด Magnificent Seven สัดส่วนสูงสุดของหุ้น เจ็ด ตัวอันดับต้นในช่วง ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาอยู่ที่ราว ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ในปีคศ สองพัน ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของบับเบิล ที เอ็ม ที นอกจากนี้ยังน่าสังเกตว่าณสิ้นเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ หุ้นสหรัฐมีสัดส่วนเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ็ม เอส ซี ไอ World Index ซึ่งเป็นระดับสูงสุดตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จากกราฟอีกชุดของเซมบาเลส นั่นแสดงให้เห็นว่า หนึ่ง บริษัทในสหรัฐมีมูลค่าสูงมากเมื่อเทียบกับบริษัทในภูมิภาคอื่นๆ และ สอง หุ้น เจ็ด ตัวแรกของสหรัฐยิ่งมีมูลค่าสูงขึ้นไปอีกเมื่อเทียบกับหุ้นอื่นๆในสหรัฐ แต่ถามว่านี่คือบับเบิลหรือเปล่า บับเบิลคืออะไร คำศัพท์ในการลงทุนมีขึ้นมีลงบรรดาเพื่อนร่วมงานรุ่นใหม่ในโอกซีใช้คำที่บางครั้งผมก็ต้องขอให้เขาอธิบาย แต่คำว่าบับเบิลและ crash อยู่ในสารระบบการเงินมานานตราบที่ผมอยู่ในสายลงทุน และผมเชื่อว่ามันจะอยู่ไปอีกหลายรุ่น ทุกวันนี้สื่อกระแสหลักใช้คำเหล่านี้กันอย่างกว้างขวาง และผู้คนก็ดูจะคิดว่ามันมีนิยามแบบตายตัว แต่สำหรับผมบับเบิลหรือ crash นั้นคือสภาพจิตใจ มากกว่าเป็นตัวเลขคำนวณ ในมุมมองของผม บับเบิลหมายถึงราคาหุ้นที่วิ่งขึ้นเร็วมาก ทั้งยังเป็นความคลั่งชั่วคราวที่ประกอบด้วย หรืออาจบอกว่ามีสาเหตุมาจากสิ่งต่อไปนี้ ความฮึกเหิมสุดโต่ง ยืมคำของอลันกรีนสแพนมาใช้ การชื่นชมหลงไหลต่อบริษัท หรือสินทรัพย์จนเชื่อว่ายังไงก็ไม่พลาด ความกลัวอย่างรุนแรงว่าจะพลาดโอกาส โฟโม ถ้าไม่เข้าร่วม ความเชื่อที่ตามมาว่าหุ้นเหล่านี้ไม่มีราคาที่สูงเกินไป ข้อหลังสุดโดดเด่นมากสำหรับผม เมื่อลองคิดดู ไม่มีราคาที่สูงเกินไป หรือในเวอร์ชั่นที่ระมัดระวังหน่อยว่าแน่นอนว่ายังไงก็ต้องมีราคาที่สูงเกินไป แต่เรายังไปไม่ถึงตรงนั้น ถือเป็นสัญญาณชัดแจ้งว่ากำลังมีบับเบิลก่อตัว เมื่อราว ห้าสิบ ปีก่อนมีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งให้ของขวัญผมเป็นวลีโปรดที่ผมยกมาพูดบ่อยๆ นั่นคือ สาม ระยะของตลาดกระทิง ระยะแรกมักเกิดขึ้นหลังจากตลาดตกหรือ crash จนทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่แผลในใจยังไม่หายและหมดกำลังใจ ในช่วงนี้มีแต่นักลงทุนส่วนน้อยที่มองเห็นว่ากำลังจะมีการฟื้นตัว ระยะที่สองเมื่อเศรษฐกิจบริษัทต่างๆ และตลาดไปได้ดีคนส่วนใหญ่เริ่มยอมรับแล้วว่ามีการปรับตัวดีขึ้นจริง ระยะที่สามหลังช่วงเวลาที่ข่าวเศรษฐกิจออกมาดีเยี่ยมบริษัทมีกำไรพุ่งสูง และราคาหุ้นพุ่งแรงผู้คนส่วนใหญ่จะสรุปว่าอนาคตจะดียิ่งขึ้นไปอีกตลอดกาล สาระสำคัญไม่ได้อยู่ที่เศรษฐกิจหรือเหตุการณ์ของบริษัท แต่อยู่ที่จิตวิทยาของนักลงทุนมันไม่ใช่ว่าโลกข้างนอกเกิดอะไรขึ้น แต่เกิดอะไรขึ้นในมุมมองของผู้คนต่างหาก ในระยะแรกมีคนส่วนน้อยที่เชื่อว่ามันจะดีขึ้นไปได้ราคาหลักทรัพย์ จึงไม่ได้สะท้อนมุมมองเชิงบวกมากนัก แต่ในระยะท้ายๆที่ใครๆก็มั่นใจว่าทุกสิ่งจะดีขึ้นไม่รู้จบการจะหาอะไรที่ราคาสมเหตุสมผลก็เป็นเรื่องยาก บับเบิลจะถูกทำเครื่องหมายด้วย ความคิดบับเบิลเพื่อให้ใช้งานได้จริงลองกำหนดว่าบับเบิลและ crash เป็นช่วงเวลาที่เหตุการณ์สุดโต่งทำให้ผู้คนสูญเสียความเป็นกลาง และมองโลกด้วยจิตวิทยาที่เบี่ยงเบนอย่างรุนแรงทั้งทางบวกหรือทางลบชาลคินเดนเบิร์กเคยเขียนไว้ใน Mania Panic and Crash A History of Financial Crisis ฉบับพิมพ์ครั้งแรก ไว้ว่า เมื่อบริษัทหรือครัวเรือนเห็นผู้อื่นได้กำไรจากการซื้อและขายต่อเพื่อเก็งกำไร พวกเขาก็เอาตามเมื่อจำนวนบริษัทหรือครัวเรือนที่ทำพฤติกรรมดังกล่าวเพิ่มขึ้น จนนำพาคนที่ปกติจะไม่ยุ่งเกี่ยวเข้ามาด้วย การเก็งกำไรเพื่อกำไรจะพาให้ผู้คนออกห่างจากพฤติกรรมปกติกลายเป็นสิ่งที่ถูกเรียกว่า mania หรือ bubble คำว่า mania เน้นย้ำความไร้เหตุผลส่วน bubble ก็บอกเป็นนัยว่าในที่สุดมันต้องแตก สำหรับผมมันคือภาวะจิตวิทยาที่สุดโต่งซึ่งบ่งชี้ว่า bubble กำลังก่อตัว บ่อยครั้งอย่างที่คินเดนเบิร์กว่าคือเห็นได้จากการมีส่วนร่วมของคนทั่วไปที่ไม่ใช่นักลงทุนในกระแสการลงทุนล่าสุดเลื่องชื่อมีตำนานว่า เจ พี Morgan เริ่มเอะใจว่าเกิดปัญหาแล้วก็เมื่อเด็กขัดรองเท้าบอกเคล็ดลับหุ้นให้ฟัง partner ของผมจอห์นแฟรงก์ก็เล่าให้ฟังว่าเขาเคยเห็นแบบนั้นในปีคศสองพัน ตอนที่ได้ยินพ่อพ่อในสนามฟุตบอลของลูกคุยกันว่าตัวเองถือหุ้นเทคโนโลยีอะไรบ้าง และในปีคศสองพันหก เมื่อคนขับแท็กซี่ในลาสเวกัสเล่าเรื่องคอนโดสามหลังที่เขาซื้อไว้ นี่คือสิ่งที่มาร์คทเวนเคยพูดไว้ ประวัติศาสตร์ไม่ได้ซ้ำรอยเป๊ะๆแต่มักคล้ายๆกัน สิ่งใหม่มาแรง ถ้าความคิดแบบ bubble นั้นไม่สมเหตุสมผล แล้วอะไรเป็นเชื้อเพลิงใส่หนักแนวทุนหาเลินจากเหตุผลราวกับจรวดที่หลุดพ้นแรงโน้มถ่วงขึ้นสู่โคจร คำตอบก็ง่ายๆ คือความใหม่สถานการณ์นี้อาศัยอีกคำคลาสสิกในการลงทุนนั่นคือ คราวนี้มันต่างออกไป bubble มักจะเกิดร่วมกับพัฒนาการใหม่ๆเสมอ เคยมี bubble ในหุ้น Nifty ห้าสิบ ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ จะเล่าต่อไปข้างล่าง หุ้นดิสไตรช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หุ้น ที เอ็ม ที และอินเทอร์เน็ตช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หลักทรัพย์จดจำนองซับไพรม์ช่วงปี สองพันสี่ ถึง สองพันหก ปรากฏการณ์มาเป็นระลอกระลอกตามรอยครั้งเก่าเช่น มหากาพย์ทิวลิปช่วงปี หนึ่งหกสามศูนย์ ในเนเธอร์แลนด์ และภาวะ bubble ของเซาซีช่วงปี หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ในอังกฤษที่เกี่ยวกับกำไรมหาศาลที่คาดว่าจะได้จากสิทธิผูกขาดการค้าของบริษัทเซาซี ในสภาวะปกติถ้าหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมหนึ่งหรือประเทศหนึ่งถูกให้มูลค่าสูงกว่าปกติอย่างชัดเจน นักประวัติศาสตร์การลงทุนก็จะบอกได้ทันทีว่าในอดีตหุ้นเหล่านี้ไม่เคยซื้อขายที่พรีเมียมเกินกว่า X ของค่าเฉลี่ยหรือใช้เกณฑ์อื่นคล้ายๆกัน ด้วยวิธีนี้ประวัติศาสตร์จึงทำหน้าที่เป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งอุ้มคนไม่ให้ลอยละล่องเกินไป แต่ถ้าเป็นของใหม่ที่ไม่เคยมีประวัติให้เปรียบเทียบก็จะไม่มีอะไรช่วยห้ามความตื่นเต้น อีกทั้งบริษัทเหล่านั้นยังมีคนฉลาด ห้อมล้อมแถมยังทำเงินก้อนโตไปแล้ว ใครจะกล้าลุกขึ้นมาตีแผ่หรือปฏิเสธ เพราะเสี่ยงจะถูกมองว่าเป็นคนโง่ที่มองไม่เห็นโอกาส มักจะนึกถึงเรื่อง ฉลองพระองค์ใหม่ของจักรพรรดิของฮันคริสเตียนแอนเดอร์เซน ที่สองต้มตุ๋นหลอกขายชุดใหม่แก่จักรพรรดิบอกว่ามันเป็นชุดที่งดงามจนมองเห็นไม่ได้ ยกเว้น คนโง่ เท่านั้น แต่จริง ๆ แล้วไม่มีชุดอยู่เลยครั้น เมื่อจักรพรรดิแก้ผ้าเดินอวดชาวเมืองประชาชนก็ไม่กล้าบอกว่ามองไม่เห็นเพราะกลัวถูกมองว่าโง่ จนกระทั่งมีเด็กผู้ชายตะโกนบอกว่าจักรพรรดิเปลือย คนส่วนใหญ่ชอบปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในมายาคติที่กำลังทำให้ใครต่อใครรวยมากกว่าจะเอ่ยปากโต้แย้งแล้วถูกมองว่าทึ่ม บทเรียนครั้งแรกของผม มีคำกล่าวว่าประสบการณ์คือสิ่งที่คุณได้มาเมื่อคุณไม่ได้สิ่งที่อยากได้ ผมได้รับบทเรียนสำคัญที่สุดตั้งแต่ต้นอาชีพการงานเลยอย่างที่หลายคนทราบ ผมเข้าทำงานในแผนกวิจัยหุ้นของธนาคาร First National City ซึ่งตอนนี้คือ Citi ในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า สมัยนั้นบรรดา ธนาคารใหญ่ ลงทุนหลักๆในหุ้น Nifty ห้าสิบ ซึ่งเป็นหุ้นของบริษัทที่ดีที่สุด และเติบโตเร็วที่สุดในอเมริกาทุกคนถือว่าบริษัทเหล่านี้ดีมากจน หนึ่ง ไม่มีวันที่จะแย่ได้ และ สอง ไม่มีราคาที่สูงเกินไปจริงๆ สาม ปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนชื่นชอบหุ้นเหล่านี้คือ หนึ่ง เศรษฐกิจสหรัฐเติบโตแข็งแกร่งมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง สอง บริษัทเหล่านี้ได้ประโยชน์จากการอยู่ในพื้นที่นวัตกรรมเช่นคอมพิวเตอร์ยาและสินค้าอุปโภคบริโภค และสามมันคือกลุ่มแรก ๆ ที่เป็น หุ้นเติบโต ซึ่งกลายเป็นกระแสด้วยตัวเอง Nifty ห้าสิบ เป็น bubble รอบใหญ่ครั้งแรกในรอบประมาณ สี่สิบ ปี และเพราะไม่ได้เกิดขึ้นมานานคนจึงลืมไปแล้วว่า bubble มันเป็นยังไง ผลคือถ้าคุณซื้อหุ้นเหล่านี้ในวันแรกที่ผมเริ่มทำงาน และถือทนทนไป ห้า ปีคุณจะเสียเงินเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ทั้งที่เป็นบริษัทที่ดีที่สุดในอเมริกาเกิดอะไรขึ้น Nifty ห้าสิบ ถูกยกขึ้นหิ้ง และนักลงทุนก็เจ็บหนักเมื่อสิ่งที่อยู่บนหิ้งร่วงลงมา ตลาดหุ้นโดยรวมลดลงครึ่งหนึ่งในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และปรากฏว่าราคาหุ้นพวกนี้หลายตัวเคยซื้อขายที่อัตราส่วนราคาต่อกำไร หรือ พี อี ช่วง หกสิบถึงเก้าสิบ พอถึงจุดตกต่ำก็เหลือแค่ หกถึงเก้า ง่ายๆ ก็ทำให้ขาดทุน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ ยิ่งไปกว่านั้นในแง่พื้นฐานธุรกิจบริษัทหลายแห่งก็เกิดปัญหาได้จริง การเจอเหตุการณ์ bubble อย่างจังตั้งแต่ต้นอาชีพทำให้ผมได้ตั้งหลักในการลงทุน ซึ่งยึดถือมาอีกกว่า ห้าสิบ ปีคือ ไม่ใช่ว่าคุณซื้ออะไรมันถึงจะสำคัญแต่คุณจ่ายเท่าไรต่างหาก การลงทุนที่ดีไม่ได้มาจากการซื้อของดี แต่เกิดจากการซื้อให้คุ้ม ไม่มีสินทรัพย์อะไรที่ดีเกินไปจนไม่เสี่ยงหากราคาแพงเกินเหตุ และมีสินทรัพย์น้อยมากที่จะเลวเกินกว่าจะไม่มีโอกาสเป็นของดีถ้าราคาต่ำพอ ทุกอย่างจะดีขึ้นเรื่อยๆ bubble ที่ผมเคยเจอส่วนใหญ่เกิดขึ้นเพราะนวัตกรรม มักจะเป็นเทคโนโลยีหรือเครื่องมือทางการเงินที่คนเข้าใจผิด หรือประเมินค่าสูงเกินไป ข้อดีของนวัตกรรมหรือผลิตภัณฑ์ใหม่มักจะประจักษ์ชัด แต่หลุมพรางหรือปัจจัยลบกลับถูกซ่อนอยู่ และเผยออกมาเมื่อช่วงเวลายากลำบากมาถึง บริษัทใหม่อาจจะดูดีกว่ารุ่นเก่ามาก แต่บ่อยครั้งนักลงทุนที่ขาดประสบการณ์ในสาขาใหม่นั้นๆ ก็มองข้ามว่าแม้แต่บริษัทหน้าใหม่ที่เจิดจรัสก็ถูกแทนที่ได้โดยคู่แข่งหรือเทคโนโลยีใหม่ที่ดีกว่า ยุคแรก ๆ ของผมเทคโนโลยีดูเหมือนจะค่อยๆ พัฒนาไปทีละนิดเช่นคอมพิวเตอร์และยา แต่ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นวัตกรรมเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก พอเราเริ่มก่อตั้งโอกซีในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบห้า ผมก็ยังคงคิดว่าจะใช้แค่ Word Perfect ทำงานเอกสารและ Lotus หนึ่ง สอง สาม สำหรับตารางคำนวณไปเรื่อยๆ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ย้ายสำนักงานมาที่ปัจจุบัน ผมถึงยอมปล่อยให้ทีมไอทีลงอีเมลกับอินเทอร์เน็ต แล้ว Word Perfect กับ Lotus ก็หายไปเหลือแค่ Word กับ Excel ตอนนั้นนักลงทุนเห็นตรงกันว่า อินเทอร์เน็ตจะเปลี่ยนโลก ซึ่งความจริงก็เป็นเช่นนั้น จึงเกิด demand มหาศาลต่อทุกอย่างที่ติดคำว่าอินเทอร์เน็ตหุ้นอีคอมเมิร์ซเข้าตลาดด้วยราคาที่เหมือนจะแพง แต่ราคากลับพุ่งขึ้นอีกหลายเท่าในวันแรกที่ซื้อขายมันคือการตื่นทองอย่างแท้จริง โดยปกติแล้วทุก bubble มักมีเมล็ดพันธุ์ของความจริงอยู่ในตัว แต่บ่อยครั้งจะถูกขยายเกินจริงอินเทอร์เน็ตเปลี่ยนโลกจริงๆ จนวันนี้จะจินตนาการโลกที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่ออก แต่บริษัทส่วนใหญ่ที่เข้าตลาดช่วง bubble .com ท้ายยุค เก้าสิบ กลับกลายเป็นศูนย์ไปเสียมาก ตอนที่ bubble แตกใหม่ๆหนังสือพิมพ์จะลงกรอบเล็กหน้าหนึ่งเอาหุ้นที่ตกไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มาให้ดู แต่ช่วง bubble ที เอ็ม ที ที ผ่านมามันลงไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย เมื่ออะไรสักอย่างถูกยกขึ้นหิ้งเป็นที่นิยม ความเสี่ยงที่จะร่วงยิ่งสูง เพราะเมื่อคนคาดหวังและราคาก็สะท้อนว่าทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างไม่สิ้นสุด ถ้าเกิดมีข่าวร้ายทีเดียวความเสียหายจะรุนแรงมากในช่วงที่ของใหม่ยังใหม่อยู่ยังไม่มีคู่แข่งหรือเทคโนโลยีอื่นมาชน ความดีงามบางอย่างอาจจะมีจริงแต่ถ้าถูกมองว่าสูงเกินจริงราคาก็จะสูงเกินจริงตามไปด้วยในโลกความเป็นจริงต้นไม้ไม่มีวันโตถึงฟ้า ที่เล่ามาข้างบนเป็นเรื่องความเสี่ยงของการประเมินศักยภาพที่เกินจริง แต่ความตื่นตัวต่อความใหม่ที่มาแรงในท้องตลาดก็มักทำให้เกิดปัญหาเพิ่มขึ้นด้วยการให้ราคาหุ้นที่สูงเกินไปดังนี้สำหรับของใหม่โดยนิยามแล้วไม่มี ประวัติ ให้เปรียบเทียบ บริษัทมักยังไม่มีกำไรที่มั่นคง ให้ประเมินค่าได้จริงใน bubble ที เอ็ม ที บริษัทหลายแห่งมีกำไรเป็นศูนย์จึงใช้ พี อี ไม่ได้ และบางแห่งไม่มียอดขายด้วยซ้ำจึงต้องสร้างตัววัดแบบใหม่อย่างเช่นจำนวนคลิก หรือตา eyeball โดยไม่สนเลยว่ามันจะแปลงเป็นรายได้หรือกำไรไหม เมื่อมีความเชื่อว่าไม่มีทางลงนักลงทุนมักให้มูลค่าที่ตั้งต้นว่าบริษัทจะประสบความสำเร็จ นักลงทุนมักมองว่าผู้เล่นทั้งหมดในสนามใหม่ล้วนมีโอกาสประสบความสำเร็จทั้งที่ความจริงอาจจะรอดแค่บางราย หรือในบางกรณีไม่มีใครรอดเลย บางทีถึงกับคิดแบบซื้อลอตเตอรี่ คือถ้าบริษัทสตาร์ทอัพในธุรกิจใหม่ที่มาแรงอาจทำกำไร สองร้อย เท่าได้ การมีโอกาสสำเร็จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คุ้มที่จะเสี่ยงแล้วอะไรบ้างที่มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์เมื่อคิดแบบนี้เข้าไปก็แทบไม่เหลือข้อจำกัดว่าควรซื้ออะไรแค่ไหน เท่านี้ก็ชัดเจนว่าการแข่งกันตามหาของใหม่มาแรง ส่งให้เกิด bubble ได้อย่างไร ควรจ่ายเท่าไรสำหรับอนาคตที่สดใส สมมติว่ามีบริษัทขายสินค้าอยู่หนึ่งบริษัททำกำไรปีหน้าได้หนึ่งล้าน แต่หลังจากนั้นจะปิดกิจการถามว่าคุณจะจ่ายเท่าไหร่ถึงจะคุ้ม คำตอบคือน้อยกว่าหนึ่งล้าน เพื่อให้คุณได้ผลตอบแทนที่เป็นบวก แต่ปกติหุ้นจะถูกกำหนดราคาตาม พี อี หรือเท่าของกำไรในปีถัดไป ทำไมล่ะ ก็เพราะมีการคิดกันว่าบริษัทจะไม่ได้มีกำไรแค่ปีเดียว แต่จะกำไรไปอีกหลายปีเมื่อคุณซื้อหุ้นหนึ่งตัวคุณคือผู้ถือสิทธิ์ในกำไรทุกๆ ปีนับจากนี้ไปในอนาคต โดยเฉลี่ยแล้ว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มักมี พี อี ประมาณ สิบหก เท่านับจากหลังสงครามโลกครั้งที่ สอง เป็นต้นมา ซึ่งมักอธิบายว่าเท่ากับจ่ายเพื่อซื้อกำไร สิบหก ปี แต่เอาเข้าจริงมันมากกว่านั้น เพราะเมื่อเราคิดลดกระแสเงินสดจากอนาคตกลับมาเป็นมูลค่าปัจจุบัน เงิน หนึ่ง ดอลลาร์ในอนาคตย่อมมีค่าปัจจุบันน้อยกว่า หนึ่ง ดอลลาร์ในวันนี้ ดังนั้น พี อี ที่ สิบหก เท่า จึงเท่ากับว่าคุณกำลังจ่ายเพื่อซื้อกำไรที่คำนวณถึง ยี่สิบ กว่าปีเลยทีเดียว ขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยที่ใช้คิดลด ในช่วงบับเบิลหุ้นตัวท็อปท็อปมักมี พี อี สูงกว่าค่าเฉลี่ย สิบหก เท่าเยอะเช่น Nifty ห้าสิบ เคยวิ่งถึง หกสิบถึงเก้าสิบ เท่า นักลงทุนยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า จ่ายเพื่อแลกกับกำไรรวมถึงส่วนของการเติบโตของกำไรที่คิดไปล่วงหน้าด้วย แบบหลายสิบปีต่อจากนั้น โดยไม่ค่อยคิดให้รอบคอบนัก เพราะตอนนั้นนักลงทุนคิดว่า พี อี เป็นแค่ตัวเลขตัวหนึ่งหรือบางทีก็แทบไม่เคยมองด้วยซ้ำ ส่วนบริษัทยักษ์ใหญ่ในปัจจุบันนั้นหลายเจ้าดีกว่าบริษัทที่เคยดีที่สุดในอดีตมาก เพราะได้เปรียบทางเทคโนโลยีระดับมหาศาลมีขนาดใหญ่ครองตลาด และมีกำไรต่อหน่วยสูงกว่าปกติ อีกทั้งผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เป็นไอเดียไม่ใช่โลหะทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้น Marginal Cost ต่อหน่วยต่ำมากกำไรต่อหน่วยจึงสูงกว่าปกติ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือในขณะที่หุ้นพวกนี้ราคาสูง แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเหมือนยุค Nifty ห้าสิบ อย่างเช่น Nvidia ซึ่งอาจจะเป็นหุ้นที่ดึงดูดใจที่สุดในยุคที่คนตื่นตัวเรื่องปัญญาประดิษฐ์ พี อี อาจจะอยู่แถวแถวสามสิบ กว่าๆ ขึ้นอยู่กับใครคาดการกำไร แม้จะเป็นตัวเลข สอง เท่าของค่าเฉลี่ยหลังสงครามโลกก็ยังถูกกว่า Nifty ห้าสิบ อยู่ดี แต่ พี อี สามสิบ กว่าๆนั้นหมายความว่าอย่างไร หนึ่ง นักลงทุนเชื่อว่า Nvidia จะอยู่ในธุรกิจไปได้อีกหลายสิบปี สอง กำไรจะเติบโตอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลานั้น และ สาม จะไม่มีใครมาแย่งพื้นที่ทั้งหมดนี้คือการสมมติว่า Nvidia มีความสามารถอยู่ยงยาวนาน แต่การอยู่ยงไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะในโลกเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไวคู่แข่งใหม่ หรือเทคโนโลยีใหม่อาจมาล้มยักษ์ได้ง่าย ตัวอย่างเช่น Nifty ห้าสิบ เทียบจากรายชื่อในสารานุกรม ไม่มีรายชื่อทางการ มีอยู่แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นที่ยังอยู่ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทุกวันนี้ ตัวเลขอาจจะดูแย่เกินจริงหน่อย เพราะมีกรณีควบรวมหรือเข้าซื้อกิจการ บริษัทดังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ที่ปัจจุบันไม่อยู่ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เช่น Xerox Kodak Polaroid Avon Burroughs Digital Equipment และโปรดสังเกตชื่อ Simplicity Pattern ทุกวันนี้ยังมีใครตัดเสื้อผ้าเองอีกไหม อีกตัวอย่างหนึ่งคือรายชื่อ ยี่สิบ บริษัทที่ใหญ่ที่สุดใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ณ ต้นปี สองพัน ตามข้อมูลของ FinHacker ได้แก่ Microsoft Merck General Electric Coca-Cola Cisco Procter and Gamble Walmart H ExxonMobil Johnson and Johnson Intel Qualcomm Citigroup Bristol Myers Squibb I B M Pfizer Oracle A N Home Depot Verizon แต่ณต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เหลือเพียง หก ชื่อที่ยังอยู่ใน ยี่สิบ อันดับแรกของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย คือ Microsoft Johnson and Johnson Walmart Procter and Gamble ExxonMobil Home Depot ที่สำคัญคือในบรรดา Magnificent Seven ของวันนี้มีแค่ Microsoft ตัวเดียวที่อยู่ในกลุ่มท็อป ยี่สิบ เมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อน ในช่วงบับเบิลนักลงทุนมองว่าบริษัทชั้นนำจะคงเป็นผู้นำต่อไปอีกหลายสิบปี แต่บ้างก็รอด บ้างก็ไม่รอดส่วนใหญ่แล้วความเปลี่ยนแปลงเป็นกติกามากกว่าการอยู่ยาว ทั้งตลาด บับเบิลครั้งใหญ่ที่สุดมักเริ่มจากนวัตกรรม ซึ่งอาจเป็นเทคโนโลยีหรือเครื่องมือทางการเงินที่ส่งผลเฉพาะกลุ่มหุ้นเล็กๆก่อน แต่บางครั้งก็ลุกลามไปทั้งตลาดเมื่อความฮึกเหิมแผ่ขยายไปทั่ว ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ถูกหนุนโดย หนึ่ง อัตราดอกเบี้ยที่ลดลงต่อเนื่องจากจุดสูงสุดเพื่อสู้เงินเฟ้อช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และ สอง การกลับมาของความเชื่อมั่นในหุ้นที่เคยสูญหายไปในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อผสมกับนวัตกรรมทางเทคโนโลยี และการเติบโตของกำไรในบริษัทเทค รวมถึงงานวิจัยทางวิชาการที่ชี้ว่าหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ไม่เคยแพ้พันธบัตร เงินสดหรือเงินเฟ้อในระยะยาว ปัจจัยเหล่านี้รวมกันผลักดันให้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มีอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดทศวรรษ ผมไม่เคยเห็นช่วงเวลาอื่นที่พุ่งแรงได้เท่านี้ ผมเคยบอกเสมอว่าความเสี่ยงที่สุดในโลกก็คือ การเชื่อว่าไม่มีความเสี่ยง คล้ายๆกันเมื่อมีคนแห่ซื้อหุ้น เพราะคิดว่าหุ้นไม่เคยแย่ในระยะยาว ราคาหุ้นก็ยิ่งถีบตัวสูงขึ้น จนกระทั่งถึงจุดที่มันเสี่ยงเกินไปแล้ว นี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่า ปฏิกิริยาสะท้อน แบบจอร์จโซรอส ประมาณว่าเมื่อราคาสูงขึ้นมันยิ่งจูงใจให้คนแห่มาซื้อจนสุดท้ายก็เกิดภาวะที่ราคาลอยสูงเกินคุณค่า หุ้นถูกทำให้มัวหมองในช่วงบับเบิล ที เอ็ม ที แตก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตก สาม ปีซ้อน ปี สองพัน ถึง สองพันสอง เป็นครั้งแรกนับแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ในยุคเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่พอเกิดเช่นนี้นักลงทุนก็เทขายทิ้งไปอีก ทำให้ช่วงกลางปี สองพัน จนถึงธันวาคม สองพันสิบเอ็ด โดยรวม เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ให้ผลตอบแทนเป็นศูนย์ สิบกว่าปี พักหลังๆผมมักหยิบคำพูดที่ผมจำได้ว่าเป็นของวอร์เรน บัฟเฟตต์มาใช้อธิบายว่า เมื่อใดที่นักลงทุนลืมไปว่ากำไรของบริษัทโดยเฉลี่ยเติบโตราว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเมื่อใดเมื่อนั้นพวกเขามักจะเจอปัญหา ความหมายคือถ้ากำไรโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาหุ้นโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปนานๆสุดท้ายราคาก็จะสูงเกินไปจนเสี่ยง ไม่นานมานี้ผมเพิ่งถามวอร์เรนว่าเขาเคยพูดไว้อย่างนั้นไหมเขาบอกว่าไม่เคยแต่ผมว่ามันเป็นคำที่ดีผมก็เลยยังอ้างต่อไป ประเด็นก็คือถ้าราคาหุ้นพุ่งเร็วเกินกว่าการเติบโตของกำไรบริษัทสักวันราคาก็จะขึ้นไปจนไม่อาจไปต่อได้อีก ไมเคิลเซมบาเลสมีกราฟอีกอันที่ชี้ว่าก่อน สอง ปีที่แล้วมีแค่ สี่ ครั้งในประวัติศาสตร์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เท่านั้นที่ดัชนีให้ผลตอบแทนเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง ปีติดกัน และ สาม ใน สี่ ครั้งนั้น ตัวอย่างเล็กไปหน่อยก็เถอะ หลังจากนั้นตลาดก็ตกลงใน สอง ปีต่อมา ยกเว้นช่วงปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปด ที่บับเบิล ที เอ็ม ที ยังขยายต่อเนื่องจนไปแตกปี สองพัน แล้ว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ร่วงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สาม ปีหลังจากนั้น ใน สอง ปีที่ผ่านมา เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำผลตอบแทนสูงถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็น สอง ปีที่ดีที่สุดนับแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งนำเราสู่ปี สองพันยี่สิบห้า นี้แล้วอะไรจะเกิดขึ้น สิ่งที่น่ากังวลตอนนี้ คือความคึกคักในตลาดตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสอง การที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มีค่าประเมินค่อนข้างสูง และเป็นการประเมินที่สูงกว่าหุ้นในอุตสาหกรรมเดียวกันในตลาดหุ้นภูมิภาคอื่น ความตื่นตัวต่อความก้าวหน้าของปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งอาจกระตุ้นจิตวิทยาบวกต่อหุ้นเทคอื่นๆ ด้วย ความคาดหวังโดยปริยายว่าบริษัท เจ็ด อันดับแรกจะคงความสำเร็จต่อไป ความเป็นไปได้ที่ส่วนหนึ่งของการขึ้นของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มาจากการที่นักลงทุนที่ซื้อกองทุนดัชนีแห่กันซื้อหุ้นเหล่านี้อัตโนมัติโดยไม่ได้พิจารณามูลค่าที่แท้จริง และสุดท้าย แม้จะไม่เกี่ยวกับหุ้นโดยตรงแต่ก็ต้องพูดถึงบิตคอยน์ไม่ว่าจะมีข้อดีอะไรบ้าง แต่ข้อเท็จจริงที่ราคามันขึ้นมา สี่ร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาก็ไม่ใช่สัญญาณของความระมัดระวัง หลายครั้งที่ผมเขียนบันทึกใกล้จะเสร็จก็มักมีบางอย่างโผล่มาจนต้องใส่เพิ่มและครั้งนี้ก็เกิดขึ้นอีกวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ผมได้รับข้อมูลชุดหนึ่งที่มาจากสองแหล่งพร้อมๆกันคือ กราฟนี้มาจาก เจ พี Morgan Asset Management แต่ละจุดแทนหนึ่งเดือนตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด จนถึงปลายปี สองพันสิบสี่ มีอยู่เกือบ สามร้อยยี่สิบสี่ เดือน แกนหนึ่งคือค่า พี อี ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในเวลานั้น อีกแกนคืออัตราผลตอบแทนต่อปีเฉลี่ยที่เกิดขึ้นใน สิบ ปีถัดไป กราฟนี้บอกอะไรได้บ้าง มีความสัมพันธ์ชัดเจนระหว่างมูลค่าประเมินตอนเริ่มต้น กับผลตอบแทนเฉลี่ย สิบ ปีหลังจากนั้น คือเมื่อจุดเริ่มต้นแพง ผลตอบแทนใน สิบ ปีต่อมาจะต่ำ และในทางกลับกันแม้จะมีการกระจายตัวบ้าง แต่ก็ไม่มีกรณีแหวกแนว ปัจจุบันค่า พี อี ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่ในกลุ่มสูงสุดราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ บนของตัวอย่างทั้งหมด ในช่วง ยี่สิบเจ็ด ปีนี้ เวลาที่คนซื้อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตอน พี อี ยี่สิบสอง เท่า ใกล้เคียงตอนนี้ หลังจากนั้นผลตอบแทน สิบ ปีจะอยู่ระหว่างบวก สองเปอร์เซ็นต์ ถึงลบ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สอง ธนาคารใหญ่ออกมาคาดการณ์ผลตอบแทน สิบ ปีข้างหน้าของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในช่วงเลขหลักเดียวเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เหตุผลคือความสัมพันธ์ตามที่เห็นในกราฟนี้เอง ไม่ต้องแปลกใจว่าผลตอบแทนจากการลงทุนขึ้นอยู่กับราคาที่จ่ายอย่างมากนักลงทุน จึงไม่ควรมองข้ามว่าตอนนี้ตลาดมีมูลค่าสูงขนาดไหน คุณอาจพูดว่าถ้าผลตอบแทนบวกลบ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ไม่ได้แย่นัก ซึ่งก็อาจจริงหากราคาหุ้นไม่เปลี่ยนไปไหนตลอด สิบ ปีปล่อยให้กำไรเติบโตจน พี อี ปรับลดลงมาแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ก็เป็นไปได้อีกแบบหนึ่งว่าการปรับลด พี อี อาจเกิดขึ้นเร็วใน หนึ่ง หรือ สอง ปี ซึ่งหมายถึงตลาดปรับฐานลงแรงคล้ายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก ก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และ สองพัน สองพันสอง และนั่นไม่ใช่เรื่องเล็ก ทั้งหมดที่กล่าวมาคือเรื่องที่น่ากังวลต่อไปนี้คืออีกด้านของเหรียญ พี อี ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย สูง แต่ยังไม่ถึงขั้นไร้เหตุผล หุ้นทั้ง เจ็ด บริษัทยักษ์ใหญ่นั้นเป็นบริษัทที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ซึ่งอาจสมควรได้ พี อี สูงกว่าปกติ ผมไม่ค่อยได้ยินคนพูดกันว่าไม่มีราคาที่สูงเกินไป ตลาดในตอนนี้แม้ราคาจะสูงอาจดูฟูฟ่องในบางส่วน แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นดูบ้าคลั่ง อย่างที่ผมบอกแต่ต้นผมไม่ใช่นักลงทุนหุ้น และยิ่งไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในด้านเทคโนโลยี ผมจึงไม่อาจยืนยันได้ว่าเรากำลังอยู่ในบับเบิลหรือไม่ผมแค่อยากนำเสนอข้อมูลตามที่ผมเห็น และแนะนำวิธีคิดต่อข้อมูลเหล่านี้เหมือนที่เคยทำเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน หวังว่าทุกท่านจะยังติดตามอ่านกันต่อไปอีก ยี่สิบห้า ปี ฮาวเวิร์ด มาร์ก สอง มกราคม สองพันยี่สิบห้า เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ